กูเห็นผัวมึงอ่ะแม่งอยู่ผับนี้ว่ะอ่ะถ้าเรามีจังหวะนั้นแหละอ่ะเพื่อนแม่งโทรมาแล้วกูต้องไปทองหล่อจับผิดแม่งตอนนี้
ถ้าเห็นจับได้จะหย่าไหม บางคนเขารู้และยอมก้ำกลืนฝืนทนเพราะมีลูกอยู่
ให้อภัย
มีเยอะนะ
เออ
ขอให้หย่าไม่ยอมหย่าแล้วบอกว่างั้นต่างคนต่างไปมีใหม่เรายังไม่หย่ากัน
ทรัพย์สินสินสมรสของเขามันเยอะมาก
แล้วมันเพิ่มขึ้นตลอด
จนมันมันไม่กล้าที่จะต้องมาแบ่งครึ่ง
แล้วพอคนจะหย่ามันมี deadline ของมันคือมีคนใหม่แล้วจะไปกับคนใหม่แล้ว
อ่า
จึงกลับมาหย่าคนไม่หย่าคุณต้องเตรียมรับนะว่าสินสมรสเพิ่มขึ้นไม่รู้ใครได้ใครเสีย
อืม
โกรธได้ฟ้องได้แต่กรุณามีแผนจบไม่ใช่มีแต่แผนชนะ
อืม อ่า
ชนะก็เสียหายทนายรวยพวกคุณจะซวย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Law รัก Law Love วันนี้ครับอยู่กับพี่เพชรจ้านะครับแล้วก็อาจารย์ต้นของเราอ่ะยินดีต้อนรับหน่อยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอาจารย์ต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เราสองคนจะเป็นพิธีกรนะครับอยู่กับเพื่อนๆนะครับไปตลอดเลยซึ่งรายการนี้ Law รัก Law Love ก็บอกอยู่แล้วว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วมันจะต้องไปเจอกับรอที่คือทนายต้องมาดูรายการเราสองคนนะครับวันนี้เนี่ยประเด็นหลักๆเลยผมแอบไปดูในโซเชียลมา
ครับ
จับได้ว่าไอ้แก่ผัวตัวดีเนี่ยมันไปมีอีหนูอ่าแล้วก็แบบทำยังไงดีวะอยากจะฟ้องอีอีหนูตัวเนี้ยที่แบบ
ด้วยความโกรธด้วยความแค้น
ใช่ด้วยความแค้นแค้นทั้งไอ้แก่ทั้งทั้งอีหนูเลือดขึ้นหน้าแล้วนะใส่เอฟเฟกต์หน้าแดงมาเนี้ยเลือดขึ้นหน้าแล้วยังไงอีหนูนี่อีเด็กนักศึกษานี่มันต้องโดนกูแน่มี ค่าขนมอะไรอีกเยอะแยะเนี่ยฟ้องเขาเราต้องทำใจก่อนขั้นแรกว่าถ้าเรา มาหาพี่ต้นปั๊บ
อยากได้อะไรอยากหย่าอยากจัดการสามีหรืออยากจัดการเมียน้อยกันแน่
อยากจัดการไอ้เมียน้อยแล้วก็อยากจัดการไอ้ผัวแก่นี่ด้วยสั่งสอนมัน
พี่ชอบมีคำว่า มีแผนก่อนมีแผล แผนจะฟ้องเมียน้อย
อ๋อ อ่า
กับแผลที่จะเจ็บตัว
อืม
ชวนคิด แผลที่หนึ่งถ้าสามี
อ่า
รักเมียน้อยมากกว่า
แบบหลงไอ้เด็กนี่หัวปักหัวปั๊ม
มึงฟ้องเมียน้อยกูอยาก
หย่าแล้วเราได้อะไรไหม
มีทั้งได้และเสียเสียสินสมรสที่อยู่ในชื่อเราเพราะมันต้องแบ่งครึ่ง
อ่า
สินสมรสที่จะเอาจากสามี
อ่า
ก็ได้ครึ่งหนึ่ง สินสมรสที่อยู่ในชื่อเราก็ได้ครึ่งหนึ่งและนี่มักจะลืมคิด
อืม
จ้องแต่จะเอาจะเอา
อ๋อ
อีกมุมหนึ่งที่น่ากลัวครับท่านผู้ชมสามีที่เป็นทายาทกิจการที่คิดว่าร่ำรวย
อ่า อืมอืมกงกงสีเหรอกงสีอ่าอ่า
สินสมรสกงสีอ่ะ สินสมรสมันคือรายได้ที่ได้เพิ่มมาแต่รู้ไหมครับในความเป็นจริงจากสถิตินั้นไม่ใช่ทุกคนนะส่วนระดับหนึ่งแล้วกัน
อ่า
เงินเดือนน้อย ที่มีอยู่คือพ่อแม่ให้
อืม
ซื้อให้ใส่ชื่อให้ พ่อแม่ให้เป็นสินส่วนตัว
อ่า
แบ่งสินสมรสไม่ได้
อ๋อ
และรายจ่ายส่วนใหญ่ของนักธุรกิจทายาทกิจการ จากเงินเดือนไม่พอเหลือไม่พอใช้ ที่ใช้อยู่คือเงินพ่อแม่ให้สินส่วนตัวของสามี
อืม อ่า
แปลว่า สินสมรสแทบจะไม่เหลือ
อ่า
ฟ้องหย่ามาพิสูจน์ไม่เหลือสินสมรสครับ เธอนั่นแหละนางเมียหลวง ฉันจะฟ้องหย่าและเอาส่วนของเธอบ้าง
อ๋อ
เจ็บ
อ่าเป็นแผล
อ่า
อะไรอย่างนี้ไอ้ประเด็นเนี้ยก็คือจะเอาตังค์จากไอ้เมียน้อยเนี่ยทำยังไงพี่
อ่ะ ทุยนาทีประเด็นจะเอาเงินจากเมียน้อย
อ่า ใช่ทำได้ไหม
ทำได้หนึ่งคือฟ้องเมียน้อย เรียกค่าเสียหายศาลเป็นคนกำหนด
อ่า
นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ไอ้มันคล้ายๆกับคดีนักร้องบ้านเล็ก ต้องจ่ายเงินให้บ้านใหญ่
ถูกกำลังจะบอกว่าจ่ายมากจ่ายน้อยแล้วแต่ฝีมือหนึ่งชนะให้จ่ายนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือจ่ายมากเท่าไหร่คือฝีมือในการพิสูจน์ความเสียหาย
อืม อ่าอ่า หมายถึงฝีมือทนายเหรอ
ถูกขยี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพความเสียหายเรื่องชนะเรื่องเล็ก
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่ขยี้ความ เสียหายให้ศาลเห็นภาพ
อ่า
เรื่องใหญ่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างสมมุติว่าไม่ค่อยมีหลักฐานเลยแบบรู้แล้วมีเพื่อนมาบอกแล้วว่าเนี่ย ผัวมีอีหนูกกกันอยู่คอนโดสุขุมวิทเนี่ยอ่าแต่ไม่มีหลักฐาน
บอกเล่าอย่างเดียวมันไม่พอ
ไม่ได้ใช่ไหม
อย่างน้อยมันต้องมีพยานบุคคลกล้าหรือเปล่าแต่คนเดียวอาจจะไม่พอนะ
คนเดียวก็ไม่ได้ไม่พอ
อาจจะอาจจะ
อ่า
ถ้า คิดว่าเห็นไกลๆไม่แน่ใจเห็นแวบๆ
แล้วแล้วถ้าเกิดเป็นตัวของภรรยาหลวงเนี่ยอ่าเมียหลวงอ่ะเปิดประตูมาเลย
จะจะ
พัง
ทำอะไรกันอยู่
โซเดมาคอม
อ่ะยันชัด
โซเดมาคอม
ชัดรีบถ่ายวิดีโอ
แต่แต่ไม่แต่ไม่ไม่มันจะชักมือถือมาผัวเตะมือถือทิ้งไม่
มีเพื่อนไปด้วยไหม
ไม่มีไปคนเดียวเห็นเห็นคนเดียว
คือเมียน้อยรับสารภาพก็จบแต่ถ้าเมียน้อยปฏิเสธแล้วสามีช่วยเมียน้อย
อ่า
อันนี้เหนื่อย
ขนาดเขาเห็นคาตาจงขึ้นอย่างนี้นะ
จะไปรู้ได้ยังไงถ้าสามี
อ่า
หาเรื่องว่านี่กุเรื่องกันขึ้นมาเพราะแค้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ศาลคนกลางศาลไม่รู้นี่ครับว่าคุณทะเลาะอะไรกันมาก่อน
อ๋อ อ่า อย่างนี้ถ้าเราจะไปจับเมียน้อยเนี่ยจับบ้านเล็กเราควรจะต้อง
พาเพื่อนไปด้วย
พาเพื่อนไป
อ่า
คนเดียวพอไหม
พอเอาเพื่อนถือกล้องด้วย
พอนะ อ่ะเอาโกโปรเหี้ยห้อยหน้าผากไว้เลยไอ้สัตว์เหมือนไปหาหนูหาอะไรเนี่ยอ่ะ
เตรียมพร้อม แวะ คิดไหมว่าเจอแล้วจะยังไง พวกเราจะไม่ค่อยคิดไปลุยก่อนเลยเจอปุ๊บกล้าหย่าหรือเปล่า
อ่า
กล้าโวยวายแล้วสามีฟ้องสวนหย่ามาแล้วแย่งลูกเพราะโกรธ
อ่า อ่า
คิดก่อนที่จะรู้ความจริง
ผมเชื่อว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเวลาที่แบบ อ่าผู้หญิงที่เป็นเป็นเมียหลวงอ่ะ
ครับ
อยู่ดีก็มีเพื่อนไลน์มาบอกเฮ้ยมึง
เห็นนะ
กูเห็นผัวมึงอ่ะแม่งอยู่ผับนี้ว่ะไอ้จังหวะนั้นแหละเราไม่มีสมองหรอกพี่ที่จะไปคิดว่าจะต้องไปเตรียมตัวจะมีแผลหรือไม่มีแผลเราเราทำยังไงดีอ่ะถ้าเรามีจังหวะนั้นแหละอ่ะเพื่อนแม่งโทรมาแล้วกูต้องไปทองหล่อจับผิดแม่งตอนนี้
อืม ถ้าเห็นจับได้จะหย่าไหม สอง จะฟ้องเมียน้อยไหม ถ้าฟ้องแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ลุย
คิดในใจเหรอ
ใช่ คุยเล่นๆนะ
อ่า
สามีรู้ว่าเมียหลวงรู้ละ กลับบ้านจะชีวิตจะเป็นยังไงต่อ
อ่า ก็แหลกกันไปข้างนึงแหละพี่
บางคนบางคน เขารู้และยอมกล้ำกลืนฝืนทน เพราะมีลูกอยู่
ให้อภัย
ที่ให้อภัยเพราะว่า ต้องรับเงินจากฝ่ายสามี
อ่า
จากครอบครัวสามีเพราะกินเงินเดือนอยู่กับกงสี
อ่า
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก็มี แต่ถ้าพร้อมรบก็ลุย
ก็คือช่างแม่งแล้วอย่างนี้ก็ลุยไปถ่ายได้เลย
ก็ลุย ถ้าไม่มีลูกมันง่ายแต่ถ้ามีลูกแล้วลูกเด็ก
อ่าอ่า อ่า
แล้วปรากฏว่าเขาก็อยากหย่าอยู่แล้วกับเมียหลวง
อ่า
เพราะอาละวาดนู่นนี่นั่น คือถ้าคุยกับพี่ต้องถามว่าคุณอยากได้อะไร วันนี้มันอยากรู้อยากลุยแต่จริงๆแล้ว
ถ้าถ้าเป็นความรู้สึกผมนะถ้าผมเอาเป็นผมเป็นคนดูอ่ะ
ครับ
ก็กูจะไปจับให้ได้ก่อนคาหลังคาเขากูต้อง
เราค่อยว่ากัน
แตกหักกันไปข้างหนึ่งใช่ยังไงก็ต้องเห็นด้วยตากู
เห็นก่อนแล้วก็ค่อยมาคิดว่าจะเอายังไง
ใช่ถูกต้องเพราะว่าต้องไปดูเอฟเฟกต์ไอ้ผัวแก่ก่อนว่ามันจะออกฉากหน้าไหน
ก็ได้ อ่า
มันอาจจะ แค่ไปเที่ยวกับเด็กเสียเนี่ยก็ก็เป็นไปได้
ซื้อเด็กเอ็นสนุกสนาน
อ่าอ่าเออเด็กเอ็น
อ่าอ่า
ในเคสที่แบบจ้างเด็กเอ็นมาโอ้โหแบบกอดจูบดูดปากนัวยับเลย
มีอีก เด็กเอ็นโดนนะ
อันนี้ฟ้องเด็กเอ็นไหมไหม
เด็กเอ็นโดนนะ กฎหมายใหม่ มันไม่ต้องเปิดเผยต่อบุคคลที่สาม
ฮะ เด็กเอ็นโดนฟ้องได้เหรอ
โดนฟ้องได้นะครับ
แล้วถ้าไอ้ผู้ชาย มันไปหลอกเด็กเอ็นว่าโสดล่ะ
ก็คือกฎหมายไม่รับฟัง
ไม่รับฟัง
คุณซวย เพราะคุณต้องเช็คก่อน
เหรอ หมายถึงน้องที่เป็นอาชีพเด็กเอ็นต้องเช็คว่าเขามี
เอ่อไม่ต้องเช็คแล้วครับ อาชีพเด็กเอ็นตอนเนี้ยอันตรายร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณมีหน้าที่ไปนัวเนี่ย
อ่า ไปนัวเขา
แล้วไม่มีใครบ้าหรอก พี่ขอดูใบทะเบียนสมรสหน่อย
อ่าอ่าไม่มีไม่มีแล้วทำยังไงอะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลยึดแนวศีลธรรมอันดีเป็นบรรทัดฐานว่าวินยูชน
อ่าอ่า
คนที่มีสามีภรรยาแล้วเขาจะไม่ทำแบบนี้ แนะนำก็ ก็ควรเป็นพิธีอย่าถึงกระทั่งเกินในลักษณะเข้าขั้นชู้สาว ชู้สาวในนิยามเพชรมองว่าไงครับ
ชู้สาวก็นั่นแหละกอด หอมอะไรเงี้ยก็ถือเป็น
ถ้าคนไม่มีแฟนก็ได้ใช่ไหม ถ้าคนแต่งงานแล้วมันก็ไม่เหมาะถูกไหม
ใช่ใช่ถ้าโสดจะไปกอดหอมใครเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อ่ะ อ่ะ อันนี้คืออาชีพน้องๆที่ทำเรื่อง entertain อยู่ มันก็มีความเสี่ยงละ
น้องเด็กเอ็นเนี่ยเออ
เออ มันก็มีความเสี่ยงละ
แล้วทำไงพี่
ถ้าเจอเมียดุก็ซวย
เขาฟ้องได้เหรอพี่
ฟ้องได้ครับ
เวลาฟ้องเนี่ยถ้าสมมติผมเป็นเด็กเอ็นแล้วโดนฟ้องมาเนี่ยหนักที่สุดที่ผมจะโดนอ่ะผมจะโดนอะไร
ก็จ่ายค่าปรับค่าเสียหาย
ประมาณ
ก็ต่อสู้กันแล้วแต่ว่า ฝ่ายหญิงมีฐานะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักแค่ไหนกับการที่คุณไปมีอะไรกันและภาพเนี้ยมีคนรู้เยอะไหม
อ่า
และศาลก็คงดูเจตนาที่แท้จริงว่า เจตนาคุณเป็นอะไรถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าคุณโดนผู้ชายหลอกอันนี้โดนนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพเอ่อก็แล้วแต่อยู่นะว่าผู้พิพากษาจะมีดุลพินิจแบบไหน
อ่า อ่า อ่าแล้วอย่างสมมติสามีเรียกเด็กเอ็น แต่จริงๆแล้วอ่ะเราเป็นเมียหลวง เราเบื่อไอ้แก่นี่มานานแล้วแต่มันไม่ยอมหย่าสักที
อ่ะ
อ่ามันไอ้แก่เนี่ยมันไม่ยอมหย่าเราก็หาจังหวะหาช่องเลย
จะฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า
มีเยอะนะ
เออ
ขอให้หย่าไม่ยอมหย่าแล้วบอกว่างั้นต่างคนต่างไปมีใหม่เรายังไม่หย่ากัน
อืมอืม
เรายังไม่แวะคุยว่าเหตุที่ยังไม่หย่าเพราะอะไร
อ่า
ส่วนหนึ่งมันเป็นประเด็นของทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น
ใช่ใช่เคสที่ผู้ชายไม่ยอมหย่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ทรัพย์สินสินสมรสของเขามันเยอะมาก
แล้วมันเพิ่มขึ้นตลอด
จนมันมันไม่กล้าที่จะต้องมาแบ่งครึ่ง
ถูกแล้วมันวุ่นวาย
มัน อ่ามันก็เลยไม่หย่า
จริงๆแล้วอ่ะ
อย่างนี้ทำไง
จากที่สัมผัสมาในเรื่องพวกนี้นะคนเราจะหนี
อ่า
ไม่อยากไปถึงจุดที่ต้องมานั่งคุยเรื่องหย่ามานั่งคุยเรื่องอะไรก็
ขึ้นอ่า
หนีหนีกันไปจนมันสุดๆแล้วถ้าไม่สุดก็ต่างคนต่างอยู่รับได้หลับหูหลับตา
หมายหมายถึง ปณีประนอม
ปณีประนอมแล้วต่างคนต่างอยู่ไม่หย่า
อ่า
แกล้งไม่รู้กันเพราะการที่จะมาคุยกันว่าเฮ้ยมาหย่ากันแบ่งทรัพย์สินนู่นนี่นั่นมันทำร้ายจิตใจกันนะ
อ่าอ่า
อันเนี้ยจากสถิติพี่มองว่าคนที่ยังไม่ยอมหย่าหนึ่งยังไม่มีคนใหม่
อืม
อยู่ได้ก็เลยเลี่ยงเลี่ยงไปก่อน แล้วพอคนจะหย่า มันมี deadline ของมันคือมีคนใหม่แล้วจะไปกับคนใหม่แล้ว
อ่า
จึงกลับมาหย่า
อ่า
นี่คือประเด็นที่หนึ่ง
อ่าอ่า
มีคนใหม่ที่มันถึงทางที่แบบฉันต้องตัดสินใจละ
อ่าเพราะว่าไอ้คนใหม่ก็
จะ
จะต้องบอกว่า
อ่า
มึงไปจบกับไอ้เก่าก่อน
อ่าประเด็นที่สองสินสมรสเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
อืม
ถ้าหย่าปุ๊บอด
อดอด
อันที่สามลูก
อ่า
พอมีลูกปุ๊บมันก็หยวนหยวนกันต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่
อืมแบบไม่รู้จะแบ่งยังไงนะ ลูกก็มีร่างเดียว
ถูกไม่อยากให้ลูกกระทบก็ต้องแยกกันอยู่
อ่าอ่า
สรุปถ้าเกิดคนไม่อยากคุณต้องเตรียมรับนะว่าสินสมรสเพิ่มขึ้นไม่รู้ใครได้ใครเสีย
อืม
อันที่สองบอกว่าต่างคนต่างไม่มีใหม่แต่พอมีใหม่เอาเข้าจริงๆรับไม่ได้ฟ้องเมียใหม่ไม่ใช่เมียน้อยนะ
อ่า
ที่ให้นิยามเมียใหม่กับเมียน้อยไม่เหมือนกันนะ เมียน้อยพี่มองว่าเจตนาทุจริต ที่รู้อยู่แล้วแล้วไม่สนเรื่องศีลธรรม
เออ
แต่เมียใหม่มันเกิดจากความรักจริงๆ ที่ไม่รู้ใครหลอกใคร
อ่า อ๋อ
พี่มองแบบนี้นะเพราะมันมีผู้หญิงที่โดนรังแกและถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อย
อ่า
เยอะ
อ่าครับ
สมมุตินะมีปัญหากันกับภรรยาก็ไม่ยอมหย่าสักทีแล้วก็ไปเกิดตกหลุมรักกับคนใกล้ชิดในบริษัท
อืม อ่า
ก็รู้เห็นกันหมดจนมีลูกมีอะไร
อ่าสมมุติสมมุติเป็นเลขาอ่า
เขาผิดไหมอ่ะ เขาผิดไหมอ่ะเขารับรู้มาตลอดว่าเลิกกันแล้วจนมันสุกงอมมีปัญหาก็ปรึกษาปรึกษาจนเกิดเป็นความรักและมีลูกสรุปเขาเป็นเมียน้อยหรือเมียใหม่
อืม
ก็ทั้งที่รู้ว่าเลิกกันมาหลายปีแล้ว
แต่ไม่ได้หย่า
แต่ไม่ได้หย่าด้วยเหตุผลต่างๆก็เลยไม่ยอมหย่า
ใช่ นี่อย่างนี้เขาตกอยู่ในสถานะ เมียน้อยไหม
เป็นเมียใหม่
เป็นเมียใหม่เหรอ
พี่ไม่อยากเรียกเขาเป็นเมียน้อยพี่วัดที่เจตนา
แต่สังคมอ่ะจะไปเรียกเมียน้อยเพราะว่าเขายังไม่หย่า
ถูก ถูก
ใช่ไหมพี่
ก็ถามว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นถ้าถูกหลอกมาล่ะมันแฟร์กับเขาไหม
หลอกหมายความว่าผู้ชายบอกว่าเลิกกันแล้ว
ถูก
แต่จริงๆแม่งยัง
ครบซ้อนมีโลกสี่ห้าใบ
อยู่ อยู่บ้านเดียวกันหรืออะไรอย่างนี้
ถูกต้องคนเราอ่ะชอบเอาชนะกัน
อืม
ถ้าคุยเรื่องนี้พี่มีสองสามข้อที่ฝากคิดหนึ่งอย่าเอาชนะเพราะบางทีมันโกรธไง
มันโกรธมันโกรธ
ฟ้องหย่าไม่ได้อะไรหรอกโกรธเอาชนะสองทำให้อีกฝ่ายรู้สึกชนะสามตัวเลขแห่งความสุข แค่มีสติอย่างที่พี่บอกกลับไปตะเกียเจอเด็ก นัวเนียอยู่กับสามีตัวเองอ่ะจะไปถ่ายรูปไปอาละวาด
อ่า
คิดนิดนึงแล้วผลที่ตามมาถ้าเรามีสติก่อน ถ้ารับได้อยู่แล้วไม่ไปเห็นดีกว่าไหมเพราะยังไงก็ไม่ฟ้อง
ไม่ได้ต้องเห็น
อ่ะถ้าเห็นก็ต้องเตรียมไปด้วยว่า
ยุคนี้ต้องเห็นคาตา
จะฟ้องไม่ฟ้อง แล้วกลับมาความสัมพันธ์ของสามีภรรยาคงไม่เหมือนเดิมรับได้นะ
แตก แตกเป็นแตก
ลุยฟ้อง
เด็กสมัยนี้เป็นแบบนี้พี่
พี่เตือน ระวัง ทนายรวยพวกคุณจะสวย เพราะมันก็จะเป็นคดีฟ้องกันไปฟ้องกันมาสุดท้ายมาฟ้องหย่าฟ้องแย่งลูกมีแต่ฟ้องด้วยอารมณ์โกรธได้ฟ้องได้แต่กรุณามีแผนจบ
อ่า อืม
ไม่ใช่มีแต่แผนชนะ
อ่า
ชนะก็เสียหาย
งั้นเราจะสรุปให้ตรงนี้แล้วกันสมมุติว่า เมียหลวงท่านนี้
ครับ
ก็คือจับได้คาหนังคาเขาแหละมึงแหลกกับกูไปข้างหนึ่งปั๊บ ลุยเลย ฟ้องเนี่ยฟ้องหย่าจบสวยๆที่สุดคืออะไรครับพี่
โกรธฟ้องเลยแต่เตรียมแผนนิดนึงว่าตกลงกันอย่างไรเราหย่ากันแล้ว
อ่า
เงินทองแบ่งยังไง
อืม
ลูกแบ่งกันเลี้ยงดูยังไงใครอยู่วันจันทร์ถึงศุกร์ใครเสาร์อาทิตย์
อ่า
ค่าใช้จ่ายในแต่ละช่วงอายุปีและขอสุดท้าย ให้รู้สึกว่าทั้งสองคนยังเป็นพ่อและแม่ของลูก ห้ามใช้ลูกเป็นตัวประกัน
ก่อนจะจบกันไป ผมเชื่อว่ารายการนี้ผู้หญิงดูเยอะ เอาเป็นว่าถ้าผมเป็นผู้หญิงแล้วผมไปแต่งงานไปแต่งงานกับไอ้ผู้ชายที่มันเหี้ย
เจ้าชู้
อ่าเหี้ยแม่งแล้วสุดท้ายอ่ะต้องหย่า
อ่า
มีวิธีไหมจะเอาเงินรายเดือนจากมันถ้าถ้าในเราก็ไม่ได้มีลูกอ่ะแต่พอกูหย่ากับมึงแล้วเนี่ยกูจะได้เงินจากมึงทุกเดือนเป็นค่าทำขวัญกูอ่ะอะไรอย่างนี้ต้องหลอกล่อผู้ชายยังไงให้มันเขียนสลักตรงไหน เขียนแบบไหนเราจะได้ได้เงินในวันที่ หย่ามัน
หนึ่งมีหลักฐานชัดว่าผู้ชายทำผิด
อ่า
แล้วเราฟ้องหย่าด้วยเหตุนี้สามารถให้กำหนดให้เรียกว่าค่าทดแทนกับเราได้ ให้จ่ายเงินกับเราได้แต่ดุลพินิจอยู่ที่ศาล
เออ
ศาลคงกำหนดเราไม่พอใจหรอกประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง
อ่า
ว่าเจรจาคุยกันดีกว่า ถามว่าทำไมไม่ยอมให้ เพราะไม่กลัวไม่อยากให้ ทำยังไงให้อยากให้เขาจะต้องกลัว มีอะไรที่เขาจะต้องกลัวไหม
นั่นแหละนั่นแหละมีอะไรที่ทำให้มันให้ฝ่ายชายมันต้องกลัวจนแม่งยอมจ่ายว่าเดือนละแสน
อ่า ถ้าเราพูดความจริงหรือนำสู่ศาลเขาจะเสียหายมากกว่า อย่าให้เสียหายแบบนั้นเลย ชวนมาตกลงเจรจา พี่เรียกว่าคุยให้ถูกคน คุยกับใคร คุยให้ถูกเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องที่เขาจะยอมจ่ายตามที่เราอยากจะได้
อ่า
แต่อย่าไปข่มขู่ผิดวิธีนะ
อืมอืม
ยิ่งข่มยิ่งขู่เจรจาไม่เกิด มีแต่การฟ้องร้องกันสุดท้ายทนายรวย คุณไม่จบ
อ่า
เข้าสู่สงครามทนาย แผนจบที่พี่ฝากไว้
ถ้าเกิดขยี้ขยี้หน่อยก็คือว่าฝ่ายตัวผู้หญิงก็อย่างที่บอกนั้นอาจจะต้องเก็บหลักถงหลักฐานอะไรไว้
ครับ
เวลาที่ไปคบหาผู้ชายเหี้ยๆอาจจะเคยมันโดนมันตบหรือบีบคอถ่ายรูปตัวเองเอาไว้ให้หมดเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เฮ้ยคุ้นๆนะ คุ้นๆนะ
อ่าเนี่ยในวงการนี่มันมันมีมากมายเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบรายการของเรานะครับอย่าลืมติดตามกันได้นะครับอันนี้เราอยู่ในแพลตฟอร์มไหนกันบ้างครับพี่
ไอ จี Facebook YouTube TikTok
อ่า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ต้นกับพี่เพชรจ้าลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับรายการ Law รัก Law Love ครับบาย
พบกันครับ
วางแผนเพื่อจบไม่ต้องเสี่ยงกับการฟ้องร้อง อย่าปล่อยให้ความไม่รู้ เอาไว้ก่อนกลายเป็นความเสียหาย สนใจขอคำปรึกษาติดต่อด่วน มีแผนก่อนมีแผล